ตอนนี้เราก็ฮอดวัดผาใหญ่แล้วเนาะ และ ซ้ำโพดแต่ว่าทางโลกอะเนาะ เฮาก็แล่นได้ล่ะแล่นนำย่างนำเนาะมันก็เมื่อย
แม่น
ไปเฮาก็ลงไปนั่ง
ไป สบายดีเนาะมื้อนี้เฮาสิมา มาพบกับสองกุ๊กไก่ มื้อนี้เนาะเฮาสิมา ย่างภูสะเหลา มาสองคนเนาะส่วนไผๆก็บ่มา ก็เลยมาย่างสองคนก็ได้
มื้อนี้เราสิเฮ็ดหยัง
มื้อนี้เฮาสิมา หยอกผู้บ่าวเนาะ
ยอมว่านะ
ไปย่างไกลมาเฮาก็หยอกเลยเฮาบ่ต้องโทษเฮาบ่ต้องอายนะตอนนี้
อ่าโอเคโอเค
ไปเฮาเฮา
แต่แต่ว่ามื้อนี้มันบ่มีคนคนบ่หลายเนาะ
แม่นคนบ่หลาย
จักสิมีผู้อยากผู้บ่าวให้หยอกหรือบ่วะอี
หยอกเลยนะ ไปเฮาไปแล่นกัน
แต่ว่าเราก็สิย่างไปเลยเนาะจนฮอด เมื่อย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 พักก่อนพักก่อน
พักเนาะ
พักพัก
เมื่อย เฮามาหลิ้นภูสะเหลาเฮามาแล่นภู
บ่มีผู้บ่าวให้หยอก
มีแต่ผู้สาวเนาะ
เป็นจั่งใดเมื่อยบ่
โคตรเมื่อยหั้นนะเฮาแล่นมาแต่ยังสิขึ้นเทิง
ยังอีกตั้งข้อยสองข้อยสาม
ยังสิขึ้นเทิงอีกเนาะ
อ้าวไสว่าเจ้าสิหยอกผู้บ่าว <laughs> บ่แหล้วแบบว่าแบบว่าเราเราเราสิหยอกเลยเนาะ
เฮาสิหยอกผู้ใดเฮาเฮาต้องหาคนแล้วเนาะหยอกเมื่อยบ่
บ่บ่เมื่อย
บ่เมื่อย บ่เมื่อยก็แล่นต่อ
บ่บ่มีกำลังใจเป็นผู้บ่าว
เฮาสิถามผู้บ่าวเนาะ ถามผู้บ่าวล่ะนี่นะงัวอยู่ข้างทาง
บ่ มันอุบาทว์โพด
เฮาจะมาหยอกกับงัวเนาะ
เมื่อยเนาะ
ข้อยสิเชียร์ให้เจ้าหยอกกับงัวนะ
ตอนนี้โม้ยมันสิไล่ข้อย
เชียร์ให้เจ้าหยอกกับงัวนะตอนนี้
หามึงเฟิร์มล่ะเราสิแล่น
แล่นเนาะ
แล่นอะเนาะ
แล่นไปไว้ สู้ๆ จั่งใด
โอ้ยเมื่อย
ม่วนบ่
เมื่อย เราว่าเราสิมาหยอกผู้บ่าวหั้นล่ะเนาะ ให้เบิ่ง บ่มีไผมันแบบบ่มีคนเลยมื้อนี้ เรามาสงสัยเรามาผิดมื้อ
เมื่อยบ่ไหวให้แล่นขึ้นคอยจั่งใดเพิ่นแล่นขึ้นคอย
แต่เราสิขึ้นก่อนเนาะแบบว่า มันค่ำแล้วนะ
ไป ไปกันเลย
ไปเบิ่งอยู่เทิงอีกเผื่อมีผู้บ่าวให้หยอกนำไป นี่เรา
เฮามา เฮามาฮอดข่อยซางแล้วเนาะ
ไกลแล้ว
เฮาย่างเฮาแล่นแหละบ่มีคนแล้ว เบิดคน
เบิดแล้วเนาะแต่ว่ามันบ่ทันมืด
แม่นพวมห้าโมงครึ่งพวมห้าโมงครึ่งเนาะ เรามาฮอดข้อยสามโอ้พอดีครึ่งเลย นี่เราสิไปเทิงภู ไป ผาใหญ่เนาะเราสิมาถ่ายอย่างไป
ไปกันเลย ไปเนาะมันก็ค่ำแล้ว ให้เบิ่งว่ามันบ่มีคนอีหลีมื้อนี้ เราเราว่าเราสิมาหยอกผู้บ่าวหั้นนะ นะมันมีแต่แบบว่า เขามาก็เป็นแฟนเขาเป็นคู่หยังประมาณนี้ เราก็เลยบ่กล้าหยอก <laughs> เดี๋ยวเมียเขาสิตบเอา
นี่ก็ค่ำแล้วเนาะ
ค่ำแล้ว หกโมงยัง
ห้าโมงหกหกหกโมงนะเนาะ
หกโมงยัง ยังอีกไกลส่ำสิฮอดผาใหญ่ นะมันบ่มีคนมีอยู่สอง
ไกล บ่มีคน
คนทางหน้าหั้นแต่ว่า เขาก็มันก็มีอยู่มีแต่ว่ามีบ่หลายเนาะ บ่แม่นว่าเราสิมาย่างแบบแต่สองคนจั่งซี้เราก็บ่กล้าคือกันนะ <laughs> แต่ฮอดผาใหญ่เราสิถ่ายให้เบิ่งอีก
ไปกัน
ตอนนี้เราก็ฮอด วัดผาใหญ่แล้วเนาะ และ และก็บ่มีคนคือว่าหั้นแหละมื้อนี้บ่มื้อนี้คนบ่หลายอีหลี
ฮอดแล้วผู้ที่ค่ำเลยมืดเลยตึบตื้อ
ค่ำแต่ว่าก็บ่ได้มืดปานใดจักโมงล่ะ
โอ้หกโมงตรงเลย วิวโคตรสวยนะ
บ่มีคนอีหลี ให้เบิ่งเนาะว่าบ่มีคนเลย
บ่มีคน <laughs> มืดนะมืดเลยแล้วก็บ่มีคนเลย
มืด
เฮาสินั่งก่อนบ่หรือสิลงเลย
ลงเลยเนาะเพราะว่า
ลงเลยเนาะ
เพราะว่าบ่มีคน
โอเค
มันมืดแล้วเราย้าน <laughs> ไปเราลงเลย
ลง ไปย่าง เออขอบคุณนะ เขามากินน้ำเนาะ อ่ะมาปิดไลฟ์ติ
อืมคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะแต่ว่าเราสิมาหยอกผู้บ่าวมันก็บ่มีผู้บ่าวให้หยอกหั้นนะก็เลย บ่สำเร็จเนาะคลิปเรา คันมักก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเฮ็ดคลิปต่อไป <laughs> บ๊ายบาย